Sponsor by จี ที Game Store
Happy New Year
มีเมียแล้วก็ต้องคงทำใจ วิววิสเมื่อไม่มีมีคริสต์มาสวิววิสเมื่อไม่มีเมียแล้วก็ต้องทำใจ
ใครหัวเนี่ย
เราอะ
อะไรหัวอะไร
เราหัวห้องหัวคอ
หัวคอ
โอเค
โอเคเข้ามาแล้ว
เอาแล้ว
คุณกิฟ
สวัสดีค่ะโซล่าค่ะ
โซล่า แฮมสไตล์เหลืออีกสองคนเบสิคิวมอนอีกคนนึงก็คือ
สวัสดีค่ะ
เป็นฝาแฝดแล้วมาเดินเที่ยวกัน
Misawa Kyoiji
ทุกคน
ไปแล้วดอก
ทำไมต้องทำไมต้องเป็นแม่งตลอดเลยดอกค่ะ
ไปแล้วค่ะไปแล้ววิ่งแล้วค่ะ
ค่ะดูสิ
ค่ะ
นะคะ
กระเดะมาค่ะคุณขา
ไปแล้วค่ะทางไหนดีคะ
เฮ้ยพวกกระแด
มันมันทุกคนจะไปกันทางเดียวกันกับที่มันมีวิญญาณอยู่นะผมว่า
โอ้โหโอ้โหไม่ลงไม่ลงใครลง ลงมาดิ
โอ้ย
ไม่ลง
ไอ้อ้วนขวัญอ่อน
ที่นี่ที่ไหน
เอาเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็น jumper เหรอ
ดูดูมันไม่ไม่ไม่ฟังฟังมันด่าคนอื่นก่อนมันด่าว่าอะไรนะ
ไอพวกขวัญอ่อน
สวัสดีครับใครอ่ะใครอ่ะ
เดี๋ยวคิวมอนนายไม่ได้กล้าโดดเหรอ
ใครอ่ะใครอ่ะเฮ้ยบอกที่เราหน่อยนาย
เกปุริเกปุริ
บอกได้บอกที่เราหน่อย
เกปุริอ้าติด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 อย่าติด
ที่เราหน่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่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 
บอกที่เราหน่อยโอ้กดรัวๆเลยพี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟอย่าไปได้อยู่ไหนวะ
โอ้ยน่วง What the
กันว่าข้างบน
การไล่
ตายยังยังไม่โอ้ยตายแล้วอ๋ออ๋อ
อีนี่ใคร
นี่คืออะไรอะก่อน
เว้ย
ร่างแยกพี่เลยเนี่ย
ไม่ใช่พี่แหละพี่กดรัวๆพี่เหรอ
ปาก
ดูพี่แยกล่างใส่มันนี่มันไม่รู้ดิเลยตัวจริงเองเอ้ยใช้ของโคตรสิ้นเปลือง
ไอ้กดผิด
จะตายแล้วไง
นี่กล้องอ๋อ
ไม่ติดอีโซล่า
โอ้ my god
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ my god
อุ้ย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 
เป็นไรเลยนี่คือ
นิวคุง
โอ้โหนิวคุง
โอ้ my god
เหรอ
อ๋อ
คุงแล้วมาโดนเราเนี่ยนะคืออะไร
ไม่ได้แล้วค่ะจังหวะนี้
อะไรให้
ตายแล้วเหรอเนี่ยตายแล้วเธอทำไมเราเป็น
ของวิ่งประเด็นคืออีหัวทองหลง
เราเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอทำไมตายแล้วกลายเป็นผู้ชายวะ
อันดิ
เป็นเกย์ไง
โอ้ my god
อุ้ยใครวะ เราเดินผ่านใครไปวะ
บอลสวัสดี
เหตุการณ์ไม่เกิดขึ้นตรงหน้ากูเลย
คิวว่าทำไมมึงไม่หนีอ่ะ
เหี้ยกูหนีอยู่คนติดเหี้ยเลย
มันวันนี้คิดมัน
โอ้ยหน้าจอ
เออ
เอาไงเอาไง
เออ
ทำไมเป็นอย่างนี้
อุ้ยแล้วคนนี้เยอะอีกแล้ว
ขึ้นตรงหน้ากูเลยใครที่โดนไล่ล่าก่อนหน้าผมแล้วเปลี่ยนเป้าหมายมาทำไมฮะผมถามก่อนนะเปลี่ยนเป้าหมายทำไม
ถามจริงใครหลบอยู่ในท่อแล้วเห็นผมตายเนี่ย
นี่ติดนี่คุ้งแถวนี้นี่หว่ามันตรวจจับไม่ได้
ใครเห็นผมตายอยู่หน้าท่อ
หัวเรา
นี่ไง
เอาเหรอ
บอกอยู่ว่าเหตุการณ์ไม่เกิดขึ้นตรงหน้า
อะไรเหรออะไรเหรอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงหน้ากูแล้วแบบจะออกไงไม่แตกตรงหน้าท่อ
คุณดิวโดดไปแล้วโดดไปแล้วห้องเดิมห้องเดิม
ไหนไหนไหน
กดลิฟต์กดลิฟต์เอา
ลิฟต์เอาลิฟต์ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
ไปแล้วไปแล้วโชคดีเลย
ปัญหากับเมาส์ไปไหน
กูติดกูติด
และไอ้ก่อนมึงตรงนี้เนี่ย
นิวคุงนิวคุงเข้าไปด้วย
ไม่ต้อง
กูไม่กล้ามากตัดอัดประตูอ่ะ
ไม่ต้องเลย
นิวคุงขอคิด
ไม่เขาโทรจับข่มขืนได้เลย
นิวมาคุณนิวมาเป็นของผมดีกว่านะคุณนิว
วันนี้มันแย่งอะไรกัน
<laughs>
กูกลัวแล้ว
คุณนิวมาผมเป็นของผมดีกว่าเออ
นี่ของเขา
ผมเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดลิฟต์ลงไปวะไปตามไปตามไปไปแล้วไปแล้วชิบหายกดลิฟต์ลงดิลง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 ตามตามเฮ้ยลงด้วยลงด้วยลงด้วยลิฟต์มา
ขึ้นลิฟต์เลยนะ
มันคืออะไรอะผีผีไฟ
เฮ้ยลิฟต์ลิฟต์ตามใครลงนี่ใครลง
เสียด้วย
เอาหนักเกินอีกเขา
ไปไปไป
เฮ้ยนิวคุง
อะไร
เปิดประตู
เปิดไว้
นิวคุงผมตามคุณอยู่นะมา
จ้ารู้จ้า
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวใคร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 มาครับเฮ้ยนิวคุงรู้กับดักด้วยว่ะเออแต่กระดัก
เฮียโดนโดนล้อมโดนล้อมโดนล้อม
พี่นิวบอกแม่งเลยกูกำลังจะขึ้นเป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่โหด
ลงก็มีข้างล่างก็มีข้างบนก็มี
โหดร้ายมาก
ตายเลยครับ
เมื่อกี้นิวคุงเปิดกับดักอ่ะความจริงนิวคุงถ้าเกิดนิวคุงไม่เปิดกับดักเนี่ยแบบเนี้ยไม่โดนล้อมอ่ะ
เหรอๆไม่รู้มันเยอะไม่รู้กดปุ่มไหนดีปุ่มมันเยอะมาก
จริง
กดนะคุณครูกับไอ้กอดตกลงไปไงวันนี้ผมเดินมองด้อมด้อมมาตามหลัง
กำ
เกมนี้เยอะจริง
อ๋อมีอ๋อมันเป็นหลุมอย่างนี้เหรอ อ๋อโอเค ผมนึกว่ามันเป็นไอ้นั่นน่ะไอ้ประตูไง มันจะมีประตูแบบกันทางด้วย
แต่ผีไม่ถือว่าโกงนะเพราะว่าพลังการจดจำมันเป็น stamina ของผีแล้วก็ไอ้อย่างแม่งหมดเร็วชิบหายเลย
โอ้ยเหนื่อย มันโกงจนคนตายเลยเนี่ย
เฮ้ยมีแมงมุมด้วย
เนี่ยผมดูเมื่อกี้เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบเนี้ยต่อข้างหน้าผมเนี่ย
เอาละ
ไร้สัตว์อะ
โอ้ตอนนี้ผมสำรวจกับดักก่อนนะกันนะ
โหดร้ายมาก
ไปแล้วไปแล้ว
โซล่าถ้านายมากินเราเราจะแช่งให้นายจู่เล็ก
อ้าวงั้นเดี๋ยวเก็บคนอื่นให้ไปกินนายก็ได้
ได้ได้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่นายมากินเราอ่ะแช่งจู่เล็ก
ใครก็ได้ ใครก็ได้ที่โดนไปแล้วหนึ่ง
ทำไมโดนเร็วจัง
โอ้จะรีบโดนไปไหนไม่กลัวจู่เล็ก
บอล
สวัสดีครับผม
บอลเป็นห่วง
จู่เล็กนะบอลบอลไอ้บอล
บอลบอลกลับมาก่อน
ใครเนี่ย
เอาก่อนบอล
ใครเนี่ย
บอลเดือ
ใครเนี่ย
ว้า
ใครเนี่ย
รู้สึกว่าเว้ย
แม่ง
เมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหมวะ
ไอ้เคียกูไม่ขึ้นลิฟต์แล้วแม่งเปลี่ยนใจไอ้เคียติดเคียอะไรวะเนี่ย
อ๋อไม่ขึ้นลิฟต์เหรอจ๊ะ
กูติดอ่ะกูติดอ่ะเฮ้ยใครมาเข้าลิฟต์
ไม่ขึ้นลิฟต์ Oh no
ไม่ได้เดินทางไหนอะงงทาง
เฮ้ย
โอ้ยเหนื่อย
ว่าไงน้องสาว
ไว้กระเป๋าไปเป้
โอ้ยขอขอเป็นผีบ้าง เป็นคนมันเหนื่อยนะ อุ้ยสวัสดี
ไปใครกดลิฟต์
สวัสดีครับผมเออดูดพลังงาน และ สวัสดี เหลือแต่คุณกิฟต์เหรอ
ปะ
เนี่ยบายอะ
หนีคิวมอนปะนิวคุง
สุดท้าย
โอเคปั๊มพลังงานอยู่ตรงนั้น
เอ้า
มันสุดท้าย
เดี๋ยวเราเหรอ
คุณกิฟต์
เงียบเงียบฟาดเรียบนะ
แต่ยังค่ะ
Human is nearby ค่ะ
ไปไหน
มนุษย์อยู่แถวนี้ค่ะ มนุษย์อยู่ตรงหน้าค่ะ
แม่งเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงระวัง
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ใครมันเอาแต่ซ่อนในท่อ
เหมือนเด็กช่างยกพวกตี
มนุษย์อยู่ข้างบนค่ะ อยู่ตรงไหนแล้วคะ
ไอ้กับดักนี่มาทำงานที่หรือไงเนี่ย
อยู่ตรงนั้นเหรอคะ
อยู่ดิ
ไม่ไม่ไม่แต่ถ้าถ้าเกิดกดอะแล้วมีผีถ้าเกิดผีผ่าน
อยู่ไหนวะคะหาไม่เจอ
เฮ้ยภาพที่เราเห็นคือโดนทั้งโซลาแล้วก็ใครอีกคนนึงอ่ะ
เราเอง
คุณครูคุณครูกับโซลาช่วยกันลุมซ้ำอ่ะ ตายอ่ะคือสองคนไม่ฆ่า
เดี๋ยว
ได้ไงนะเข้าไปแอบใน
เดี๋ยว
คิดได้ไงนะเข้าไปแอบในห้องนะคิดได้ยังไงนะฮะ
ใครเป็นวะ
อ่าอุ้ยคิวมอนเป็น
คิวมอนเป็น
ผมไม่เคยเป็นเลยอยากเป็นบ้าง
เดี๋ยวก็ได้เป็นเดี๋ยวก็ได้
มันก็เป็น
เฮ้ยเดี๋ยวเตาผิงเฮ้ยเตาผิงซ่อนไม่ได้ไหมแล้วแล้วหรอได้
เปิดทำไมวะ
อะไรเนี่ยเร็วคง
มีคนเปิด <laughs> ร่วมกันไปหมดเลย สาวผมทองคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม
นะ
แบบ
สิบวิห้าสี่สาม สองหนึ่ง
เคยมีใคร
ไหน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 หัวทองคนไหนมั่ง
อีดอก
อีดอก
อีเฮดสด
เผด็จศึกรับผีมีพลังอะไรบ้างเนี่ยกด อาร์ ล่องหนเนาะ
ใช่
ล่องหนแล้ว กด ล่องหนแล้วก็ตรวจจับแค่นั้นแหละ
ฮัลโหล
อ๋อกดเออแล้วกดทีทีสามารถหัวเราะได้
อ๋อเหรอเออดีดี
ตัวแล้วเนี่ย โครงกระดูก
What's going on the side
คิมอนใจเย็นๆนะเว้ยความแค้น
อยู่ตรงกูไหนกูตามแค่นี้แหละเดี๋ยว
อุ้ยใครใครเอาสะพานลงมาวะ What the hell
ปิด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  ไปบอลบอล
ได้
บอลไป
เอาไปอยู่
โอ้โห
ตายแล้ว
มือเออตู้เลย
การเห็นชัดว่ามันเกิดขึ้นรถ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
ใครไม่ได้
เดี๋ยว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 ดูแลทำอย่างนี้นี่ ทำอย่างนี้นี่ทำอย่างนี้
ทำยังไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แกแกแก แก
ไปเร็ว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 
ทำอะไรกันหรอ
เร็วแก
ทำอะไรกันหรอ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดี ดวงใจของฉัน
ไปแล้ว ไปเหี้ยขังตัวเอง
สวัสดีดวงใจของฉัน
ดวงใจฉันรักเธอ
ไหนการโล่แล้วมันเฮ้ย
มันถ้าเกิดถ้าเกิดกลางโล่ผิดจังหวะผีมันจะเข้ามากลางโล่พอดีไง
อุ้ย
ด้วย แล้วทำไมทีฉันทำไม่ได้วะ
เดี๋ยวเจ้ามนุษย์ก็อุ้ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เหี้ยแวบเลยนะ
จะมีการเล่นกับดักอย่างนั้นหรือ
อุ้ย
หมอหมอ
ไอ้
ดู โอ๊ยโอ๊ยโลบังโลบัง
ห้องอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันวิ่งแบบวิ่งได้แป๊บๆไม่เหนื่อยแล้วเหนื่อยโคตรเร็วเลย
กระโดด
ใช่ใช่
กระโดดกระโดดไม่เป็นใช้ลิฟต์ก็ได้วะ
ทางกับดักกูวะ
ตาก่อน
อ้าวเฮ้ย
ไม่ใจลิฟต์
อ้าวลิฟต์ตู้ล่ะ เฮ้ยจะขึ้นลิฟต์
จะขึ้นลิฟต์
ผีจะขึ้นลิฟต์เข้าใจไหมเอาใครเนี่ย
ขึ้น
ผีได้ขึ้นลิฟต์เข้าใจไหมนะ
แกเนี่ย
บอก ไปไหนอะ
มันต้องชาร์จ stamina สักล็อตหนึ่งเว้ย
ผีเล่นลิฟต์ทำไมอ่ะไม่ต้องเลย
งงเลยตู ไปขึ้นลิฟต์เอโดน
ชาร์จ stamina แบบสักนิดสักหน่อยเว้ยไม่ต้องชาร์จเยอะ
กูเดินเล่น
กดไม่ค่อยจะโดน
เออพอมีทำ
กดไม่ค่อยจะโดนเหยื่อ
อะไรวะเนี่ย
รู้สึกเมื่อกี้กูเดินผ่านผีหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวสปอร์ตบอก
เฮ้ย
โอ้ยรู้สึกมึน
เฮ้ยหายไปไหนแล้ว
กระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้
ไม่ต้องนะไม่ต้องมานะไปไปบาย
ใครใครกดลิฟต์วะอุ้ย เฮ้ยสวัสดีครับ
บอบอบอ
แม่งเล่นลิฟต์กันเป็นเด็กเลยชิบหาย
ไป ไปเนี่ย
ยืนข้างหัวด้วยนะยืนข้างหัวก็เดินได้
โอ้ย
ถ้า
เออ
อีกแล้วเหรอ
ขยับก็ออกถ้าขยับก็ออกนอกโลดิ
เออผมอยากจะบอกว่าผมไม่น่าเข้าลิฟต์ของ newzkung เลย newzkung ขึ้นมาปุ๊บเข้าลิฟต์แล้วแล้ว newzkung ปิดประตูอัดหน้าแล้วผมออกไม่ได้อะแล้วต้องหา
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยทำไมกดไม่โดนเพราะอะไร
เออเฮ้ยเดี๋ยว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 นั่นใครอ่ะ
ไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหน
ทำไมมันกดไม่ค่อยจะโดนมันเพราะอะไร นี่อยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆ
เออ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 
เอาติดอะไร
อยากรู้จักไอ้รู้จักนี่ปุ่มอะไรวะ อ๋อ
โอ้ย
สะพานสะพาน
ไปไหนแล้วเนี่ย
คือบอกบอกเลยไม่น่าเข้าลิฟต์newzkungที่บอกมาเลยแบบเข้าไปปุ๊บnewzkungปิดประตูอัดแถมออกไม่ได้แล้วต้องมาหาคุณครูอ่ะคิดดู
คิดนะครับว่า
ถามสิฟิว
ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
เหนื่อย
คนอ่ะ
เหนื่อยไหมเนี่ยวิ่ง
เฮ้ยอ่ะ
เหนื่อย
เปล่าอย่างน้อย
เหนื่อยเหนื่อย
เอออย่างน้อยก็มี
เหนื่อยไหม
มีตบกูเลยนะ
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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 
นิว
อืม
อ้าวเฮ้ยเด็กวัน
อ้าวนายเป็นใครอ่ะ
แต่ว่า
นายเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย
เราครูเอง
newzkung หายไปไหนวะ
เราแม่งไม่เจอใครเลยอ่ะ หายไปไหนกันหมดวะ
นี่ไงเดี๋ยวนะ มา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 ไปกดมาดีๆ
โอ้ย กดบ้าน
งามมาก
เหนื่อยแป๊บ
ทำไมในครั้งแรก
กุ้งอีกแล้วอ่ะดีใจ
พี่นิวต้องเหลือเป็นคนสุดท้ายตลอด
ทำไม newzkung ครั้งแรกเก่งเลยวะ เก่งชิบหาย
พี่นิวไม่ได้หลบเก่งไว้พี่นิวนี่ซอยตีนแตกอย่างเดียว
เป็นผีบ้างเลยขอร้องไม่เป็นผีแล้วอยากเป็นผีอะ
เปลี่ยนพี่นิวซอยตีนแตกอย่างเดียวเลย
นั่นเด
มึงอีกแล้วเหรอ
แล้วนี่ใครอ่ะไอ้กรไอ้เลว
เฮ้ยเออเอาชิบหายแล้ว
แล้วแล้วมันก็
วางกับดักกันเอง
เดี๋ยวก่อนยังไม่ยังไม่ทันเริ่มล่าเลยแกพูดหยอกล้อเลยเหรอฮะ
ตามภาษาเด็กๆไงออกมาเล่นกันเถอะนะ
เอาแม่ไปเล่นกับเขาดิ
พระแม่รักเด็กใช่ไหมใช่ไหม โดยเฉพาะผมที่พระแม่พระแม่มอง ผมว่าจะไปชีวิตแม่แล้วนะไปแรกแม่
ชีวิตบ้าเลยล่ะแกฆ่าใครสักคนมันก็มาฆ่าฉันต่ออยู่ดี
Hey I see you I see you
ใครป่วย ไอ ซี ยู อ่ะ
Hey นั่นใครนะนั่นใครนะ
นั่นกูไงไม่ใช่ใคร
ไป ไปแล้วโกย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  โกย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 
เราติดประตู นี่ ชิมอนเอาตักวีก ชิมอน ไม่รักกูแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่วิ่งไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
ชิมอน
เห็นใครมัน
อย่า ทิ้งเราไป
เฮ้ยไม่ใช่
แนะนำ
ชิมอน
บันไดนะครับ
น้อยเลย
ว่า
เด็กน้อยได้ครับ ยอด
เอาเดี๋ยวตัดบันไดให้แล้วเนี่ยเอ้ยใครแกบันไดวะ เอาบันไดมาดิ
ใครวะนี่ใครวะนี่ใครวะนี่ใครวะอุ้ย
โอ้
อ้าวนี่ตัวร้าย
อ้าวไปแล้ว
อุตส่าห์เจอคิมอนตัวร้ายมันมายังไงวะ
จะรู้ไหม
แบบเดินตาม
แกแหละมาไง
คือเดินตามคิมอนอยู่ดีว่าอยู่โซล่าโผล่มาแปะเอ้าโซล่าเหรอ แต่เมื่อกี้กูตามคิมอนไม่ใช่เหรอวะ
ตอนนี้ไปตามกูอีกรอบแล้วแน่ๆเลยแม่งไปไหนแล้ววะ แต่จังหวะเนี้ย
ใครเสื้อม่วงอ่ะ
แม่งเสือโมทุกคน
เฮ้ยแบบคนแดงนะ
คิมอนม่วงวะ
แจมสไตล์เดี๋ยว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  แจมสไตล์อยู่ในตู้ไอ้ก้อนแจมสไตล์อยู่ในตู้
ไปอยู่ตู้
เออแจมสไตล์อยู่ในตู้หาเลยหาเลย
นี่ไม่ใช่ตุ๊กตาสไตล์ใจเย็นนี่ Gibpuri
เอารีบรีบ
อุ้ย
เจอแล้ว
ขอบคุณทั้งสองคนนะครับ
อุ้ย ทำไมแปลกกันเยอะจังวะ
ตอนที่ใครกลางโลกแม่งเบียดโลกมาหาฉันอะ
ทุกคนว่านะครับทำให้ผม
โลก เบียดหา
เป็นรอดได้ถึงวันนี้
เมื่อกี้คุณครูไง
นะครับ
คุณครูอะแหละเป็นคนทำให้คุณกิฟต์หมดที่ซ่อนแต่ซ่อนตู้ใกล้กันเลยอ่ะ
คือประเด็นคือ ผมว่าผมตายแน่ๆ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ดูมันหมดแล้วเนี่ยดูมันทำ
เดี๋ยวมึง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 
ไปคนที่
โอ้โหสอง double kill
ทำไมต้องแดกแบบคู่ด้วยฮะ
จะรีบตายทำไมหนังหมดเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวแล้วมัน
เหลือใครเหลือใคร
เอานิวคุงสวัสดีครับ
ดีครับผม
ดีครับนิวคุงมาสิครับนิวคุง
ดีครับผม
เฮ้ยใครก็ได้ข้างบนดิข้างบน
ก่อนนายกระโดดได้สอง
เฮ้ย วางแผนดิวางแผนดิมาเดี๋ยว
เออกระโดดได้สองทีดีกว่าแงบแงบ
เออ
เอ้านิวคุง
อะไรไม่ต้อง
ทำเล
ไม่รักพวกเราแล้วเหรอนิวคุง
ไม่รักเว้ย
ไม่รักไปไม่รักพวกเราแล้วเหรอถามไปแล้วนิวคุงเฮ้ยนิวคุงอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยล่วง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 
อ้าวไปไหนแม่งดูมันวิ่งไล่กันดีมาก
รอรอแล้วยืนรอแล้วไอ้ตรงนี้มันน่าจะมาบ่อย
วิ่งไล่กันดิมันเด็กวิ่งไล่จับอ่ะอ้าวแล้วหนูน้อย
อืมนิวคุง
อุ้ย
อุ้งหัว
โอ้นี่เป็นโศกนาฏกรรมใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ยทางนิวคุงพัก
แปดตัน
เย้มีใครได้ข่มขืนนิวคุงเนี่ย
เอา
จะมี
สองคน
ไหมเนี่ยที่รอดเนี่ยฮะ
ๆนี่แหละ
กินที่มาก
อยากเป็นผีบ้างอ่ะ
ค่ำคืนนี้ไม่มีผู้ใดรอดชีวิต
ทีมงานผีมันโหดร้ายเกินไปอ่ะ
ใครเป็นวะ
ไม่ได้เป็นผีเขา
อ่ะไม่มีแล้ว
แล้วไม่ได้เป็น
ทำไมมึง
ส่งให้คุณนิว
เอาไม่ใช่
เนี่ย
เดี๋ยวนั่นมัน
ส่งให้คุณนิวได้ไหม
ใครเป็นวะ
เนี่ยก็
โซล่าเป็นเลยดิ
โซล่า
จะจะถามเลยเหรอแล้วคีย์บอร์ดมีปัญหาอยู่นี่เนี่ยไม่ตรงใจนิ้ว ส่งให้คุณนิวได้ไหม
เดี๋ยวไม่ตรงใจ
ได้ได้รับอยู่รับอยู่
ไม่ได้ดังใจไว้ตัวละเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แบบดังใจต้องการด้วยภาษาอังกฤษมันเอ้ยภาษาไทยวันนะครับวันนี้ขอนำเสนอไม่ตรงใจนิ้ว
ไม่ตรงใจ
เอองง
นิ้วตัวมีหัวใจไหม
อ้าวชีวิตมึงมีหัวใจไหมล่ะ
ฟากโย
ไม่หลบในโถส้วมได้วะมุดโถส้วมไปเลย
จากเลวร้าย
ใครใคร
ในครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่
ต้นยังมีวันเป็น
ฟ้ายังมีมน
ต้นยังมีวันเป็น
รถยังมีวันแรง
ไอโตยังมีวันแพ้ ตอนเอวหัวรอดไหมเพื่อนเราได้นะ
นับเป็นเหตุการณ์ตอนที่รักกัน
เซโลงังอยู่
ในหัวใจ
คือเฮียเราเซลงงังเนี่ย
โนโดนไง
อุ้ยเกม
ใครมาเดินผ่านผมไปผ่านผ่านผ่านไปผ่านมาวะ
ใครเนี่ย
ทั้งพี่กิฟทั้งคุณครูเลยแม่ง
ใครเนี่ย
ใครก็ได้
เงียบ เงียบใครเนี่ย
ใครวะ เซโลงังในหัวใจ
รับหัว
ฮะ
หัว
ไหน
เอา
อ๋อ
เอา
อะไรวะหัวแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวว่าไปละไปละ เดี๋ยวเรายืนจ้องมันเอง
มันโดดลงไปแล้วไปเกียร์มันก่อนเลย
อุ้ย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 
ไอ้ไอ้เหี้ยมันกดไม่โดน ไปไหน ตายอ่ะ
อย่าเพิ่งรีบตายกันดิวะ
ไปดู
นายแล้วนายเป็นใครอะสรุป
ลำบากผมวะเนี่ย
เก็บเอง
ฮะ
ไปดูคนเมื่อกี้ต่อยังอยู่ที่เดิมไหมไปแล้วอ๋อโดนมาแล้ว
ก็จะเกมกัน
อะไร
วิ่ง
บ๊ายบาย
ใครไม่กดอะไรตกมาอีกแล้วเนี่ย เอาตกมาเจอใครเนี่ยใครวิ่งอยู่
สวัสดีตัวละ
เองไว้ก่อน
ไม่ขึ้นลิฟต์
แหวกเอาไม่โดนอีกชิบหาย
ใครวะสวัสดีเลยคุณ
ฮะสวัสดีไหนวะ
บนบน
บนไหนวะ
บนหัว
อะ ไหนวะ
มัน
รู้ประตูไม่ได้วะ
อันคุงไปแล้ว อันนี้นี่คุง
ไอ้เออกูเอง
เนียนจังวะ
คุงหนีไปก่อนหนีคุงหนีไปก่อน
มันต้องเล่นสไตล์ผีนะ
เฮ้ย โอ้วิ่งไม่ออก
ต้องเล่นสไตล์ผีแบบ
ผีก่อนใช่ไหม
ใครไหนใครไหน
ผีเดินมาชะงักแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็สวน
ไม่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 ใช่ผม
เขาเอง
อยู่นิ่ง ผมรอคุณแดกได้เสมอเลยเนี่ย
อ้าวลิฟต์เหรอครับ ไปไหนล่ะ
อ้าว
เออโดน
ตกใจ
นิวคุง
โอ้
ไปด้วยไปด้วย
เคยรอดตอนนี้ก็จากเราไป
กระดิบกระดิบกระดิบ
กดไม่ค่อยติดอะบางทีอะ
มันใช่ปวดประสาทอยู่เนี่ย
เหนื่อยเดี๋ยวนะพักเหนื่อยแป๊บ
บ๊ายบายเกมนี้
อยู่ข้างบนนั้นเลยเหรอ
นิวคุงอย่า นิวคุงไม่รู้จุด
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยว ขึ้นลิฟต์เลยครับ
เออขึ้นเนี่ย
ไปไปไป
กูจะ
พนักงานกดลิฟต์เหรอ
ปลอดภัยไหมครับโอเค
ขึ้นไปยังไงวะ
ขึ้นมายังไงวะ
อย่าให้รู้นะ
อีอี
อย่าให้รู้นะสวัสดีครับผมอุ้ยพลาดได้ไงวะ มาตกเข้ามามาตกเข้ามาตกเข้ามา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 นั่นแหละแบบนี้อุ้ย
โอ้ย
จะไปไหนเราจะไปไหนเราทางทางตัน ทางตัน
โอ้
ประตูหลอก
พี่ดักไปนานเลย
เดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมจะถามว่าทำไมพวกคุณรักผมกันจังเลยแม่งเมื่อกี้กินกันสามคนเลย
อร่อย
กินเยอะไง
ไม่ได้เป็นผีอีกแล้ว
ไม่เป็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิด
ลงตัวเนี่ย
ถ้าเกิดรอบถ้าเกิดรอบนี้เอาไป
นิว
กดผิด
เป็น
กดผิด
เอานิวคุงถ้าเกิดรอบนี้นิวคุงเออสักตาเอ้ยรอบเนี้ยนิวคุงไม่เป็นเดี๋ยวให้นิวคุงสร้างห้องดีกว่าเพราะรู้สึกว่าคนสร้างห้องจะได้เป็นคนแรก
อ๋อ
เกี่ยวนะ
เกี่ยวเกี่ยวผมผมสร้างห้องมาสามรอบผมได้เป็นสามรอบเลย
อ่าฮะ แล้วผีแถวนี้วะ
ไปน้องสาว
แวะไปพี่พี่
มันจุดเกิดผีแถวนี้วะ What the
อุ้ย
ใครเป็น
เงียบ ไปแล้วไปแล้ว
มาสนเราเฉยเมื่อกี้วิ่ง
แรกแจ้งเกิด
เมื่อกี้ตามเราอยู่ดีๆใช่ไหมเมื่อกี้ไปสนใจตัวละเฉยใช่ไหม
เออ อยู่ดีเปลี่ยนเป้าหมายเฉย
ไอ้โซล่า
ไปไปลงลิฟต์ลงลิฟต์นั่นนะคุณกิ๊ฟแม่งเมากาวว่ะ
น้ำเมา
อ้าว
ไปแล้ว
มันก็หน้าเดียวกับคุณนั่นแหละไอ้บ้า
พี่เสพหรือพี่ขายนะฮะ
เสพเสพส่วนใหญ่เสพ
สวัสดีครับ รู้ได้ไงวะ
ไม่เห็นได้จะไม่รู้ได้ไงอ่ะเดินผ่านแล้วเห็นอะไรของขาวกระโดดกระโดด เปิดเปิดเช็คทีได้เผื่อมันมีเพิ่ม
คนจริงอ่ะเขาไม่พูดเขาพิมพ์
ระวังข้างหลังเลย
เกมนี้พิมพ์ไม่ได้
ชิบหาย
อยู่ชั้นสามเลย
ก็ชิปแท็บได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยใครวิ่งวะวอลเลเดอร์วะเนี่ย
ไปเนี่ย
สวัสดีโซล่า
มีก้มมองด้วย
โซล่าสวัสดี
โดดด้วยดิ
ไม่โดดอ่ะ
โดด
ไม่โดด
ไปโดด
ไม่โดด
ไปโดดไงไอ้หน้าเมากาว
แค่มา
มองไม่โดดไงไอ้หน้าผีไอ้หน้าปลาไหลไอ้หน้าปลาช่อนไอ้หน้าบวกไอ้ฉมวกจังไร
เออ
หมดอะไร
มาเป็นชุดเลย
แม่งเอ้ยด่าโคตรเจ็บ
ไอ้เสื้อผ้าไอ้รองเท้า
เฮ้ยเดี๋ยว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 มันเกี่ยวขาซื้อที่ไหนก็ได้เลย ไอ้เสื้อผ้าไอ้รองเท้าไอ้ผีเสื้อไม่มีสมุดด้วย
ไม่มีสมุดด้วยคืออะไร
อ่ะวีเซฟไง
มันหายไปไหนแล้ววะ
ไปแล้ว
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับใครวะ
ไม่รู้แต่ฉันไปชั้นสาม
อ้าวนี่นายเองเหรอสละสวัสดี
ไอ้เกมนี้มันมีกี่ชั้นเนี่ย
สามชั้น
สามชั้น
ไม่รู้เหมือนกันมันมีกี่ชั้น
มันแล้วแต่ด่านอ่ะมันแล้วแต่ด่านอ่ะ
ฉันรักเธอ
เอ้ย
อย่าเข้ามาฆ่าฆ่าเขานะ
อย่าฆ่าเขานะ
หลบใครอยู่ครับ
เออใครอะ
เราเอง
โซละ
นึกว่าคุณครูโถ
แล้ว มาฆ่าเราทำไมอะมันไม่ฆ่ากูฮะ
อุ๊ยเห็นแล้ว
ก็ก็ไม่บอกว่าเป็นว่าเป็นใคร
แงบ อยู่แถวแถวนี้ทีนะ
เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนขอเยี่ยวหน่อย
อยู่แถวแถวนี้ทีนะ แถว
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อโกยแล้ว
นี้สินะอยู่แถวแถวนี้สินะ
ใช่อยู่ข้างหลังนี่ไง
อุ้ยตัวอะไรวะ
ฉันเห็นนะเออเดี๋ยวนั่นมัน
ไอ้เหี้ย
นั่นไง เราเห็นได้แล้วเราเห็นได้แล้วเราเห็นได้แล้ว
อุ้ย
โอ้โหตามมันโอ้โหสามเลยมัน
อ๋อ อ๋อ
ไอ้เหี้ย ยืนตายในโรงฟาโรห์ครับ
เอออยากจะบอกว่าไม่ไม่ต้อง
ฟาโล
เอ๊ะคุณแม่อยู่แถว
สงสัยนะไอ้ตัวข้างบน ไม่ต้องสงสัยนะข้างบนเป็นใครเราเอง
ไอ้หน้าจอตรงนี้แล้วมัน
สวัสดีค่ะกร
บอก
สวัสดีครับ
ขึ้นชั้นสามยังไงเออ
ก็
ลิฟต์อย่างเดียว
แม่งเอ้ยเป็นเกิดเป็นผีทันทีถ้ามันขึ้นลิฟต์มันไม่เข้าใจ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเจอแล้วเจอตัวแล้ว
อะไร
และกูและกู
ขึ้นไปยังไงเนี่ย
และกูและกู
ขึ้นไปได้
หน้าไง ขึ้นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวและคูณไม่ใช่ผม
เออ
นี่กูเหรอ
อ๋อ
เอานิ้วเฮ้ย
ตายตาย
กู
เออเอา
เอ๊ะคือนิ้วคุงแล้ว
อ่าต่อไปต่อไป newzkung รู้สึก newzkung ก็ไม่ได้เป็นนะเดี๋ยวให้ newzkung สร้างห้องแล้วเนาะ
โอเคโอเค
อยู่ไหนกันหมดอ๋อเห็นแล้ว
อยู่ด้วยคนดิแก แกอยู่ด้วย แก แกเหลืออีกกี่รอบ แกเหลืออีกรอบเดียวนะแก
อะไรล่ะคีมอน
อืม
จริงๆมาลงไว้นี่เพื่อให้คิวมอนเลยเนี่ยมีแม่รักขนาดไหน
ใช่เหรอแม่
ใช่